อ่าสวัสดีค่ะคุณจุ้ย
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เราไปดูเลยฟุ๊บ เอส ห้าสิบ ซีรีส์อยู่สองศูนย์เด้งมาที่แปดสองแปด แปดสองเก้า
ครับผมก็ สำหรับช่วงบ่ายนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาบวกนะฮะ rebound นะฮะก็เลยนำพาทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย rebound กลับขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็ลาก เอส ห้าสิบ ยู สองสิบ ของเรานะฮะล่าสุดเนี่ยมาอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบแปดจุดนะช่วงเช้าที่เราคุยกันบอกว่าโซน short แปดสองห้าตอนนี้ต้องบอกว่าทะลุขึ้นมาแล้วนะฮะประเด็นก็คือว่าจุด stop loss นะฮะที่ที่ดูเอาไว้นะคืออยู่ที่แปดสองเก้านะฮะแปดสองเก้าประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะยื้อนะฮะ hold short ข้ามคืนเนี่ยผมมองว่ายังสามารถ hold short ข้ามคืนลุ้นต่อได้นะครับวันวันพรุ่งนี้นะฮะสามารถลุ้นได้สาเหตุที่บอกว่าเอ๊ะทำไมทำไมลุ้นได้เพราะว่าโดยภาพใหญ่ใน time frame daily เนี่ยนะฮะมันมันยังคงเป็นในลักษณะของ sideway down ลงมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดในภาพระยะสั้น time frame หนึ่งชั่วโมงภายในวันถึงแม้เราจะปิดไม่ได้ออกไม่ได้นะฮะก็ยังอยู่ในแนวโน้มหลัก นะครับซึ่งใน time frame daily เนี่ยนะฮะเรายังแนะนำ hold short นะครับจุด stop loss เนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบห้าจุดครับผมนะแล้วก็ถ้าเราลองไปดูในส่วนของแนวโน้มของตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะโดยส่วนใหญ่ตลาดใหญ่ๆหลักๆเนี่ยนะฮะ ผมยกอย่างตลาดหุ้นสหรัฐนะครับถึงแม้ว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะจะ rebound ขึ้นมาร้อยกว่าจุดนะแต่โดยภาพรวมนะฮะช่วง สามสี่ วันทำการที่ผ่านมาที่ร่วงแรงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าทำให้ดัชนีดาวโจนส์โอ้โหเสียรังวัดไปเยอะเลยนะแล้วก็ทำให้ภาพทางเทคนิคของดาวโจนส์เนี่ยนะฮะอาการไม่ดีเลยครับผม
ได้ค่ะโอเค
ครับ
ต่อไปค่ะ
สำหรับทองคำนะฮะล่าสุดก็ทรงๆนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะฮะไม่ได้เอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นระหว่างวันนะฮะ rebound แถวๆหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะฮะแล้วก็ เข้า short นะครับส่วนใน time frame daily นะฮะก็ยัง hold short stop loss ยังอยู่ที่เดิมนะหนึ่งเก้าสองเก้าอ่าโทษทีฮะ หนึ่งเก้าหกเก้านะครับก็ยังลุ้นขาลงอยู่ส่วนเหรียญบาทครับ ดอลลาร์บาทนะตอนนี้ราคา spot สามสิบเอ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์วันทั้งวันไป low สุดเพียงแค่สามสิบเอ็ดบาทสามสิบห้าแค่เท่านั้นเองนะครับก็ยังยังคงเน็ตแล้วอยู่ฝั่ง long ยู เอส ดี Future Stop Loss ก็ค่อนข้างลึกนะฮะอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะก็ลุ้นต่อไปวันพรุ่งนี้นะว่าจะย่อได้หรือไม่นะแต่ดูจากสถานการณ์ dollar index นะตอนนี้เนี่ยเขายังมีแนวโน้มแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะลุ้นย่อยากนิดนึงครับผม
อ่าส่วนทองคำเท่าไหร่นะพี่พี่พี่ตามอยู่
อ่าอ่าทางด้านบนนะฮะลุ้น rebound ที่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับผมส่วนแนวรับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับผม
short
rebound short ครับ
rebound short อ่าหมดแล้วนะฮะ
ครับผม
แล้วมีอะไรเหลืออีกไหมของคุณจุ้ย หมด
อ่าทองหมดแล้วต่อไปเป็น single stock ครับผม
เอาตัวตัวสักสองสามตัวปตทค่ะ
อ่าปตท rebound ขึ้นมานะล่าสุดสามสิบห้าบาทแต่ก็ยัง hold short เหมือนเดิมครับ stop loss สามสิบหกบาทห้าสิบครับผม
ค่ะ
สผ rebound มาอยู่ที่แปดสิบสามบาทยี่สิบห้าโดยภาพรวมยัง hold short เหมือนเดิม stop loss แปดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวหลักเนาะ ตัวแบงค์ค่ะ
หลักๆกลุ่มแบงก์ บี บี แอล บวกขึ้นมานะช่วงบ่าย rebound บวกกันมาหมดเลย บี บี แอล ล่าสุดหนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์ก็ยัง hold long stop loss หนึ่งร้อยสองบาทห้าสิบ KBank rebound มาอยู่ที่แปดสิบสองบาทห้าสิบก็ยัง hold long นะฝืน hold long stop เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า เอส ซี บี ล่าสุดเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะฮะก็ยัง hold long stop loss หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้าแถมอีกนิดนึง เอ โอ ที ครับผมวันนี้บวกสวยๆนะฮะล่าสุดห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้า
ค่ะ
hold long ต่อไป stop loss ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับผม
อืม ได้ค่ะ ก็คร่าวๆนะคะสำหรับภาวะตลาดก็ยังมองว่ายังอึดยังอืดอยู่ใช่ไหมคะคุณจุ้ยส์ค่ะ
ถูกต้องครับผม
สู้มาเพราะว่าเด้งขึ้นมาจากตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปเด้ง
ใช่ครับ
โอเค Stop Loss Time Frame Day ของ เอส ห้าสิบ Series U แปดสี่ห้า
ครับ
อืม ครึ่งหนึ่งเลยนะนะ <laughs> โอเค
ครับ
ขอบคุณคุณจุ้ยเจอกัน อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิลิฟิวเจอร์ใครที่เทรดทางด้าน เอส ห้าสิบ Series U ยี่สิบ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงในช่วงเช้าที่ผ่านมา ยังออกไม่ได้นะ Stop Loss แปดสองเก้า แต่ถ้าจะสู้ๆอ่ะลองดูนะฮะ ส่วนท่านที่เทรดตาม Time Frame Day นะฮะ ตัว Stop Loss คือ แปดสี่ห้า ส่วนทางด้านทองคำอ่า จี โอ ยู ยี่สิบ เปรียบเทียบเอานะฮะ แต่ถ้าเป็น Gold Spot คุณจุ้ยก็ให้ราคาในการที่จะเด้ง short ที่บริเวณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ค่ะ